ที่บ้านพักอาศัยหนูก็ไม่มีที่ดินที่ให้ทำมาหากินก็ไม่มีแล้วหนูจะกลับไปทำไมนี่คือความเจตนาและการพูดตอบโต้กับพวกเขาหนูไม่ได้ที่จะออกมาโต้เถียงหรือว่าจะมาด่าประเทศไทยประณามด่าประเทศไทยต่างๆนานาหรือว่าด่าคนไทยหนูไม่เคยด่าเพราะว่าหนูด่าไปทำไมเหมือนตัวหนูเองหนูก็ยังอยู่บนแผ่นดินไทยหนูก็รักประเทศไทยหนูก็รักในหลวงหนูเคารพหนูอยู่มาตั้งนานอยู่แล้วนะจำหนูจำเป็นต้องเกลียดเขาด้วยเหรอต่อให้ประเทศชาติมีปัญหากันก็เป็นเรื่องของประเทศชาติหรือไม่ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลเดี๋ยวเขาก็หาทางออกของเขาเองมันไม่ได้เกี่ยวกับหนูแล้วที่หนูออกมาพูดเนี่ยหนูพูดเฉพาะบางกลุ่มแล้วก็บางคนที่มันด่าส่วนตัวกลับมาหาฉันฉันไม่ได้เหมารวม นะพี่ๆทุกคนฟังแล้วก็ช่วยวิเคราะห์หนูหน่อยว่าสิ่งที่หนูพูดเนี่ยมันพูดผิดหรือว่าพูดถูกถ้าหนูพูดผิดหนูก็จะเลิกไลฟ์สดแล้วก็จะเลิกลงคลิปแล้วก็จะเลิกใช้ TikTok ต่อไปนี้นะทุกคนช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยว่า สิ่งที่หนูออกมาพูดอ่ะมันผิดหรือว่ามันถูก อ่า ทุกคนใช่จ้ะเราต้องเอ่อด่าเป็นรายบุคคลไปใช่พี่อันนี้หนูด่าแค่เฉพาะบุคคลที่มันด่าหนูส่วนตัวที่มันทักมาด่าหนูส่วนตัวหนูไม่ได้เหมารวมเพราะว่าหนูเชื่อว่าทุกประเทศทุกสัญชาติมีคนดีและคนไม่ดีอยู่ร่วมกันนะหนูไม่ได้ด่าเหมารวมหมดทุกคนแล้วก็ทุกคนคนกัมพูชาหรือว่าคนแคนโบเดียที่เข้ามาดูฉันอย่าเพิ่งเข้าใจผิดหรือว่าอย่าเพิ่ง
ไปชิมอันนี้แหละ
ทุกคนก็ช่วยวิเคราะห์ดูว่าอ่าไม่ผิดหรอกเราก็ด่าเป็นคนๆไปเราไม่ได้ด่ารวมขอบคุณค่ะพี่เล็กขอบคุณมากค่ะนะ
เรียกชื่อสนุกกัน
แล้วก็แบบหนูมีความคิดอยู่นิดนึงแล้วก็อีกอีกเสียงหนึ่งที่หนูพูดเป็นภาษาไทยเมื่อว่า
แม่คะหนูขอกินกับพี่เพีย
เขารู้ว่าหนูเป็นคนกัมพูชาแล้วเขาอยากอ่าอันนี้น่าจะมีอยู่สองคอมเมนต์แล้วเขารู้ว่าหนูเป็นคนกัมพูชาแล้วเขาก็ยิ่งแบบยิ่งเกลียดหนูยอมรับได้ว่าคุณเกลียดคนกัมพูชา เออนะ ไม่ได้เกลียดนะ อย่าอย่าอย่าอ๋อจ้าพี่เกลียดได้ค่ะพี่พี่เกลียดได้แต่ก็เกลียดให้ถูกคนนะคะเอออันนี้เราไม่ว่ากันเพราะว่าคนเรามีสิทธิ์ที่จะเกลียดแต่จะชอบใครเหมือนกันอ่ะอย่างเช่นเขาเกลียดคนไทยก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วเราจะเกลียดเขากลับก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกันนะอันนี้ไม่ว่ากันจริงๆแต่ว่าหนูอยากจะยืนยันแล้วก็อยากจะตอบโต้หรือว่าอยากจะแบบว่า อยากจะยืนยันโดยน้ำเสียงแล้วก็น้ำหน้าของตัวหนูเองว่าหนูไม่เคยเกลียดคนไทย หนูชอบและหนูใช้ชีวิตที่นี้มาแล้ว มากกว่าสิบเจ็ดปี เพราะฉะนั้นสาเหตุ และเหตุเกิดจากที่ตัวหนูเองไม่ได้กลับบ้าน หนูพูดในไลฟ์สดย้ำไม่รู้กี่รอบแล้ว ว่าที่หนูไม่ได้กลับกัมพูชาบ้านเกิดกำเนิดของตัวเองขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ ก็เพราะจากหนูที่บ้าน อืมทำมาหากินไปเพื่อตัวเราครอบครัวเราใช่ค่ะพี่หนูคิดว่าอย่างนั้นแต่ที่หนูออกมาไลฟ์สดแล้วที่หนูออกมาพูดเนี่ยก็คือว่าหนูอยู่ระวังเป็นตรงกลางบางคำสื่อฝั่งไทยก็เอามาแปลมันก็ไม่ถูกและบางทีสื่อกัมพูชาหรือว่าประชาชนกัมพูชาทำกับไทยก็มันก็ไม่ถูกนะนี่แหละหนูอยากหนูอยากจะที่สื่อสารหรือว่าหนูอยากจะแปลให้เข้าใจอยู่ไทยหรอใช่ค่ะ หนูอยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจสถานการณ์และปรับปรุงถามว่าความรู้สึกมันจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมมันกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้แล้วแต่อยากจะให้บางคนที่เขาเป็นคนดีเราก็อยู่กับคนดีต่อไปคนที่เขาไม่ดีเหล่านั้นเราก็ เอาเขาออกไปก็แค่นั้นนะแล้วสิ่งที่หนูออกมาพูดเนี่ยหนูก็ไม่ได้พูดอ่าเปลี่ยนไปแล้ว ใช่มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะมันไม่เหมือนเดิมนะน้องมุกทำถูกแล้วจ้ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะขอบคุณมาก หนูแค่ออกมาแปลออกมาพูดแล้วที่หนูออกคลิปดาหนูดาแค่เฉพาะบางคนที่มันทักมาด่าหนูเมื่อมันรู้ว่าหนูเป็นคนเขมรแล้วหนูมาอยู่ที่ไทยแล้วหนูพูดเป็นภาษาไทยแล้วหนูก็เหมือนว่าเหมือนเหมือนความรู้สึกของเขาเหมือนว่าหนูเข้าข้างคนไทยหนูยอมรับ หนูยอมรับว่าเขาจะโกรธหนูจะว่าหนูยังไงก็ได้ว่าหนูเข้าข้างคนไทยเพราะหนูไม่เนรคุณต่อเขา ขอบคุณนะคะจะขอบคุณพี่เหมือนกันค่ะ อ่าหนูรู้ว่าจริงค่ะแต่ก็เป็นกำลังใจให้คนที่คิดดีทำดีเป็น ทำดีต่อกันค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะอืม ที่เรียกเรามาเสียความรู้สึกแล้วมันจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้หรอกใช่ค่ะพี่มันไม่ได้หรอกอ่ะเราเข้าใจเข้าใจเราอ่ะระวังตัวด้วยนะคะ พี่ขา ไอ้คำว่าระวังตัวก็คือว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิด หนูไม่ได้ทำอะไรผิดหนูไม่ได้ขายชาติเพราะหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขายชาติ หนูไม่มีความผิดเพราะฉะนั้นหนูไม่จำเป็นต้องกลัวค่ะ หนูเจอมากที่บอกว่าอยู่ไทยเหรออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่ามีเขมรหลายคนเขามาคูหนูเหมือนกันแต่หนูอยากจะฝากว่าถ้าหนูจะเป็นอะไรไปก็ขอให้หนูอยู่ที่ไทยและอีกอย่างหนูรู้ตัวว่าหนูไม่ได้ขายชาติเพราะหนูแค่เป็นประชาชนคนธรรมดาหนูไม่ได้ไปขายประเทศชาติบ้านเมือง หนูไม่ใช่มีสิทธิ์ถึงนายกที่ต้องไปขายชาติจริงไหม ถ้าหนูมีสิทธิ์ถึงนายกถึงหนูจะขายชาติได้หนูไปวัดที่กี่ตารางเมตรตรงไหนจุดไหนของแคนโบเดียหรือว่าจุดไหนของกัมพูชาเอาหลักฐานมาโชว์ได้เลยว่าหนูขายชาติ นะ และหนูไม่เคยเอาธงชาติประชาชน ไม่ว่าจะฝั่งไทยหรือว่าแคนโบเดียมาเหยียบย่ำเพราะฉะนั้นคุณอย่าเข้าใจผิด นะและหนูไม่ได้ทำอะไรผิดหนูไม่จำเป็นต้องกลัวค่ะแล้วหนูมาอยู่ที่ไทยหนูก็มีถูกต้องตามกฎหมายหนูไม่ได้ลักลอบเข้ามาและหนูใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เออวีซ่าถูกต้องเออสองปีก็ต่อครั้งหนึ่งเนาะอืมถูกต้องไม่ต้องกลัวค่ะคนไม่ได้ทำอะไรผิดหนูเชื่อว่าอย่างนั้นพี่เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามหนูเขาก็น่าจะเข้าใจนะ อืม <coughs> ไม่เป็นไรนะถ้าเราทำดีเราก็ได้ดีตอบแทนใครจะคิดอย่างไรก็ช่างมัน เราแยกแยะระวังคนดีแล้วกับคนไม่ดี จ้าขอบคุณค่ะพี่คิดดีทำดีไม่มีใครทำอะไรค่ะคนคอมเมนต์อยู่ไทยเขาก็เป็นคนดีมีเยอะใช่ค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่มุกจ้าสวัสดีค่ะนะอืมอ่านไทยเก่งจังจ้าขอบคุณพี่ค่ะเราก็สอนกันบงการบ้านกับลูกเราก็แบบเรียนรู้ไปด้วยอะค่ะพี่เนาะเออเรียนที่ไทยเหรออ่านไทยได้ไม่จ้ะ ก็ใช้ชีวิตมาที่ไทยนานพอสมควรแล้วก็ก็เลยแบบว่าอ่านออกเขียนได้อะนะอืมคนไทยเขาแยกแยะออกค่ะคนดีก็ดีจ้ะอ่าเหตุการณ์ที่น้องการแก้วน้องไข่มุกคิดยังยังไงคะสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้จ้ะขอบคุณค่ะพี่คะ เรื่องเหล่านี้หนูได้พูดไปเมื่อวานแล้วพี่นะอ่าพี่เองเป็นครอบครัวทหารพี่ไม่โอเคกับกลุ่มที่มา มาราใส่ไทยทหารไทยโดนกระทำมากค่ะมากละอืมจ้าอันนี้หนูขอพูดนิดนึงนะคะเมื่อวานพี่ๆอาจจะยังไม่ได้เข้ามาแล้วก็มีทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่เพิ่งมาดูนะคะ อ่าอ่าเขาคงไม่ถึงไอให้ระวังตัวว่าฮุนเซนส่งคนมาทำด้วยใช่พี่เขาพูดไม่ถึงแบบนั้นแหละพี่หนูเข้าใจมีคนเยอะแยะเลยแหละพูดนะหนูเข้าใจ แต่ว่าหนูก็อธิบายกลับไปหาพีเขาไงว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิดหนูไม่มีสิทธิ์ถึงแบบหนูไม่มีสิทธิ์เหมือนนายกอะหรือว่าเหมือนท่านฮุนทงฮุนเซนอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่มีสิทธิ์ขายชาติคนที่ขายชาติได้นอกจากผู้บริหารประเทศจริงไหมอืมพี่น้องแม่เขาเขาข้างมันใช่ค่ะพี่ ใช่พี่เขาคงพูดถึงแบบนั้นแหละหนูเข้าใจหนูเจอมาบ่อยแล้วคำถามเนี้ยมีทั้งขโมงคอมเมนต์ถักมาคูหนูเหมือนกันตาหงทหารเนี่ยถักมาคูหนูเหมือนกันหนูบอกว่าอืมตามนั้นแหละ ถ้าฉันเป็นอะไรไปก็ขอให้อยู่ที่ไทยเพราะว่าถ้ากลับไปฝั่งนู้นไปอ่ะต่อให้เป็นอะไรไปก็ไม่มีเกียรติขนาดมาข้างถนนตุยไปยังมีคนเก็บศพไปกินเลยแต่คนเนี่ยไม่มีค่าค่ะ คนกัมพูชาอยู่ข้างบ้านพี่อ่ะเขาดีมากนะคะน้องพี่โมดีเขาดีคนที่ดีเราก็คบไปคนที่ไม่ดีก็เราก็ไม่ต้องคบก็แค่นั้นแหละแล้วเลือกคบคนดีๆคนไม่ดีเราก็ไม่ต้องคบค่ะเชื่อเหอะนะ อย่างเช่นตัวหนูเองที่หนูออกมาพูดหนูไม่ได้เรียกร้องหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องการความเห็นใจจากคนไทยทุกคนแต่ว่าหนูขอพูดในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็สิ่งที่สมควรทุกคนก็มองเห็นเองด้วยหนูไม่ต้องอธิบายด้วยหนูไม่ต้องแปลหรือว่าด้วยหนูไม่ต้องเอามาบรรยายความให้มันยาวเนาะทุกคนก็เห็นเห็นกันเองว่าที่ชายแดนตอนนี้มันสถานการณ์มันเป็นยังไงคิดถูกแล้วสุดยอดแล้วจะขอบคุณค่ะพี่ขานะ <coughs> คนดีก็มีเยอะแยะใช่คนดีเขาก็มีเยอะแยะแต่ว่าตอนนี้น่าจะอาจไม่เยอะแยะเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะ ไม่เห็นสองผัวเมียมัน เอ่อมาไล่ด่า สองคนผัวเมียที่ปากมานั่นเหรอพี่ มันมามันลงคลิปตลอดวันนี้มันก็ลงเมื่อวานมันก็ลงค่ะพี่เมื่อวานมันก็ลงวันนี้มันก็ลงลงเหมือนกันมันลงตอบโต้กับพี่นักข่าวอะนะเออพี่นักข่าวช่องอมรินทร์นะนะ อืม ก็เนี่ย <coughs> ที่บอกว่าหนูเมื่อวานหนูบอกว่าหนูจะลงคลิปจะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะขอบคุณมากค่ะเมื่อวานที่หนูลงคลิปไปของมาดามดาไปแล้วก็โดนละเมิดกฎชุมชนเขาก็เลยลบออกค่ะอืม โดนละเมิดกฎของชุมชนเขาก็เลยติดต่อต่อเขาก็เลยเอาออกก็ไม่เป็นไรก็ทุกคนก็อดดูไม่ได้ดูเลยนะอ่าหนูอยากจะแสดงหนูอยากจะบอกว่าคนคนนี้ เขาเคยมีครอบครัวเป็นคนไทยมีมีแฟนเป็นคนไทยแล้วเขาเลิกกันไปห้าปีแล้วเขาไปมีแฟนเป็นฝั่งโน้นแล้วเขาก็กลับไปอยู่บ้านเขาห้าปีหกปีแล้วทีนี้ทางทางที่บริษัทเขาตอนนี้ก็ยังตั้งอยู่ที่ประเทศไทยแต่สิ่งที่เขาออกมาพูดเนรคุณประเทศไทยและเขาพูดเขาบอกว่าเคยได้รับความรักรับเกียรติจากในหลวงของประเทศไทยและพอกลับบ้านไปตัวเองแล้วก็ทำเป็นเก่งทำเป็นกล้าทำเป็นผู้มีอำนาจไม่แบบว่ายอมเนรคุณประเทศตัวเองอะนะเออยอมเนรคุณประเทศไทย คนที่เคยช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆค่ะที่ช่วยขอจอขอใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามช่องนะคะ อืมคือว่าหนูพูดหนูพูดแล้วพูดอีกตอตอมันบ้าละเมิดน้อยก็ผิดกฎใช่ค่ะ เวลาเรื่องจบแล้วพวกปากดีก็เข้าไทยไม่ได้ ก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นอ่ะพี่ก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราไม่ต้อนรับคนที่ปากดีด่าประเทศไทยเนรคุณประเทศ